ของเฮาเนาะ เขาบ่ได้แพงคือเขาเขาบ่ได้เสียเงินคือเฮาเด้ คนที่แพงของคือเราเนี่ยเราเป็นคนจ่ายเงินเราก็ต้องมาดูของอะไรเราซื้อ ข่อยบ้านมีคนมาเฮ็ดงานซอยหมองนี่ข่อยพี่น้องข่อยก็เลยกลายเป็นว่าต้องทำคนเดียวก่อน แต่ละวันในการดูของเช็คของ recheck อะไรเงี้ยเพราะมันวงใหญ่เนาะ ก็เลยไม่มีใครมาดูตรงนี้ให้ต้องทำเองก่อนณเวลาเนี้เนาะ มีไหมวะน่ะ ไม่คือโปรแถวเขาได้เนี่ย ไม่ธรรมชาติมาก อาจารย์สวัสดีครับ หันมานี่เนี่ยมาหาข่อยเนี่ย ข่อยอยากแก้ไขของนี่แหม่ ก็ล่าน เนี่ย หมายถึงว่า เวลาคนมองมามันจะเจาะใช่ไหมเราแก้ไขไปไหนให้มัน
คือปัญหาคือคันเขาสอดจังซี่มันจึงคันมันเป็นเนี่ยป้ายมันกรอบนะครับเขาต้องเฮ็ดป้ายใหม่แล้วที่นี่เขาต้องสั่งแบบที่มันหอยเสือกได้ที่ของหมู่ผมนะ
เนี่ยเราสอนตรงนี้ได้ไหม เออ
มันถึงสิแน่นแล้วที่นี่
โอเค
ถามว่าเขาดึงได้บ่ดึงได้แต่ว่ามันก็บ่ย่อนแบบนี้
มา มือมันก็มีเสือกกันบอ
แม่นครับมันถึงเสือก
ข้างในต้องมีเชือกใช่ไหม
ครับผมแต่นี่มันย่อนเนี่ยมันมัดไปมันก็ดึงเพราะว่าจังได
แต่ว่า
คิดว่ามันก็ดึงที่เรา
เอาสิแต่ว่ากระชัวข้างเขาก็เนี่ยเราใครสร้างใหม่ไหม
ครับผม
หมายว่าให้มันเป็นตึงแบบนี้เพราะว่าเวลาข่อยแต่งตัวมัน เดี๋ยวนะมันมีแนวกันนะมันคือหัวน้ำไง นี่เห็นไหม นี่พยายามไปข่อยแน่นี่นี่สิ
มันอาจมีเสือกมันนำมีเสือก
ไม่มีเราลวดได้ไหมลวดสอดได้ไหม
ลวดได้แต่ว่าลวดเดี๋ยวมันเบิดผมว่ามันขาดไปเลย
ตี
ลวดที่ใครเขาให้มา
หวยมันข่อยผมไม่เชื่อแล้วนี่ยังไงล่ะ ผมมีลวดเบอร์เตีย
ลวดได้ไหม
แถวนี้มีขายไหมล่ะ
บอสวันนี้คนจะไม่30,000เลยเหรอ
ใครว่า คำว่าเต็มนี่มันเท่าไหร่ผมคือกวางแท้
โอ้ย 30,000พุละ
มันหลายแห้งไม่แต่ว่าเขา
เพื่อนกันไร
ขายบัตรแข็งได้แล้วนะ
ถ้าขายบัตรได้โอ้ยได้เยอะแล้วได้ยินเขาพูด
แม่บัตรแข็งมันงานการกุศลมันหลายๆแล้วนั่นละเนี่ย
มันไม่เชือก
แถวนี้มีขายบอก
บอสสั่งเหรอบอสสั่งไหมเหรอบอ
เดี๋ยวใครเอาแบบไม่เพราะมันติดตัวเกี่ยวอันเก่ามันเป็นลำซิ่ง
สั่งกับซื้อเสือกมานำเด้อมันจะมาขาดไง
เอาอันนี้เอียงขนาดไหนเนี่ย ว่าเชือกป่ะเนี่ย
บอแมน
เชือกมันสุดแค่นี้
มันเนี่ยมันต้องเอามาหอยงูนี่เขาเฮ็ดไปให้เนี่ย พี่เจ้าของหนูมันมาขาดง่ายเด ทำที่เสือก
อันแบบไหนวะอันหมายถึงว่า
เอาเชือกมาร้อยรูเนี่ยแล้วเราคล้องใส่
อ๋อร้อยอันนี้บอก
ใช่มันจะได้ไม่ขาดง่าย
อ๋อ
สั่งไหมล่ะคะสั่งเสือกมา
นั่นแหละแต่ว่าทีมฉากวิ่งหลอดบอก
หมดแล้ว
ที่อยากมาเบิด
เมื่อเด็กกับขอดเอาลวดมัดไก่มามัด
คือแท้หลอดซื้อนี่ เดี๋ยวนี้อยากขายหลอดบอก
ครับ
หายเนี่ย
มันมีร้านค้าอยู่แต่ว่ามันขายมันเป็นเชือกฟาง
บอกคนมันหลายมันจองอีกได้เนี่ยมึงนี่คนมันหลายครั้งเลยเบิร์จะมาเนี่ย เราไม่อยากให้มาเห็นไม่อยากปลูกไม่เห็นไม่แน่ไม่อยากดอกมาคำมาปลูกกันอีกไม่ใช่ยากก้อนดีกว่านะ จังสีนี่ เลยสั่งไหม มัน เมื่อหลายดอกหาหกจุดนี่แหละ1 2 3 4 5 6 10 จุด บ้านข่อยตัวนี้สั่น เดี๋ยวจะสั่งป้ายใหม่ด้วยป้ายข้างล่าง แล้วต้องมาชั่วคราวแบบว่าวันนี้คนมันเยอะกว่าว่ามันคนอีกจอง เขาจองมากๆหรอเขาจองคนมันหลาย
ฮัลโหลอาจารย์ค่ะเพลงช้าผู้ชายเพลงช้าผู้ชาย ที่แนะนำอาจารย์เพลงไหนได้ไหม
ไปจีบสาวในละกาไม่โอสักครั้งละไม่รักคนดีบ้างละกาให้มันรู้ไปอุตส่าห์เดินทางขับแซมแบ่งเขตรับจากบ้านตาจังบัดละก็ยังไม่รักใครถึงหัวใจละไม่สักเลียหนุ่มมือสองอย่างนี้ละใครจะมาสนใจทำงานหนักแล้วก็ได้ตังค์น้อยเงินขับมือใช้ซอยแล้วจะให้ทำไง แต่ไม่พอที่โกน้องเขาต้องขออภัย ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วแน่นะครับออนไลน์ด้วยพี่น้องเด้อมื้อนี้แต่ว่ามื้อนี้เบิ่งฟรีนะครับ แต่วันนี้ดูฟรีแต่ว่าอยากให้พี่น้องอัพสนับสนุนตั๋ววันที่11อยากให้พี่น้อง สนับสนุนตั๋ววันที่11เพราะว่า มีพี่ดิวมาร้องเพลงหนึ่งเพลง พี่ดิวขึ้นโชว์พี่ดิวดิวธีรพัฒน์มีโชว์พี่
เขาโซนเพลงเต้ยจ้าเขาโซนตอนเต้ยให้หน่อย
ดิวมีโชว์ พี่ดิวมีโชว์
เขาโซนตอนเต้ยให้หน่อยจ้า
พี่ดิวมีโชว์แล้วก็นานุ่นคำแหนมนาเนย คำแหนมคำเนย คำแหนมคำเนย คำแหนมคำเนยอันวันที่11แล้วก็พี่ดิวธีรพัฒน์แล้วก็มีหลายคนอยู่พี่น้องอินฟูเยอะอยู่
ฝั่งนี้ก็เป็นบางๆฝั่งนี้ครบบอ
อินฟูที่จะมาดาราเชิญมาเยอะอยู่วันที่11นะ ซื้อไปรถพี่น้อง คอยกำกับไปพี่น้องคอยกำกับเอาโลดคุยทำงานกับคนมันต้อง มีต้องมันต้องมีนั่นนี่นู่นอ่ะพี่น้องเออนั่นแหละต้องบอกต้องมีกลยุทธ์นิดหน่อยใช่ไหม
อาจารย์
มันอย่างแปลอยู่นี่สู อะไรนี่จ๊ะ เนื้อเพลงใครนี่
ครบไหมครบไหมเหลือใครฝั่งนี้เหลือน้ำมูคนเดียวใช่ไหม ไม่พร้อมไหมคะ น้ำมูลจะท่องขยะไหมวันนี้เมื่อวานเห็นเกิดจาก ไม่มันไม่ติดนะคะเมื่อวานที่ไม่ได้ท่องพญาตอนเปิดเพลงเตยมันจะมีพญาขึ้นไม่ก็ออกนะคะ เอาใหม่เราจะซ้อมเดินเข้าเต้ย อ่ะ ทีนี้ทุกคนฟังนะ พอดนตรีเชิดเข้าเต้ยเสร็จปุ๊บจบดนตรีเชิดเข้าเต้ยลงสูตรปุ๊บให้สวัสดีพร้อมกันทุกคน พร้อมกันทุกคนในระหว่างที่ จูดี้ใช่ไหมเกิด ห้ามรับติ๊บ เมื่อวานฝั่งโน้นมีคนรับติ๊บคนหนึ่งใช่ไหมคะในขณะที่เขาเกิดให้จบก่อนให้มันเป็นจังหวะล่ามก่อนมวนก่อนจะรับติ๊บ ภาพกำลังสวย โอเคไหมทีนี้สอบเดี๋ยวจากเราเอาเริ่มตั้งแต่ พอจบ ยูริกับติ๊บเสร็จแล้วปุ๊บเชิดเคาน์เตอร์ค่ะเดี๋ยวทีนี้พญาน้ำปูลองเลย ถือไม้ เดินจริงไหมหรือว่าจะเอาแบบนี้ เดินจริงมาเลยไปก่อนกันอยู่ตรงกลางไปเลย ผู้หญิงเดินเกียบเกียบผู้หญิงเดินเกียบเกียบ มีแกนนะเดินน้ำตรงมูนะมีแกนนะตั้งตาตั้งตาอยู่ ว่าเป็นผีข้าดา ว่าเป็นมีแกนมีแกนแค่
ก็ยังดีกว่าไม่มัดอาจารย์ ไหนที่บอก แล้วจะมองแล้วอาจารย์ เออนี่ละนี่เนี่ย กับใครก็มัดดอกเดี๋ยวใครจะสร้างไม่ดอก เรื่องนี่ละ เพราะว่าไม่ต้องเปลี่ยนข้างใต้อยู่แล้ว ขอบคุณจ้า
รอแป๊บจ้า เชิญเคาน์เตอร์นะคะอาจารย์ คีย์บอร์ด เล่นไปก่อนได้เนาะ จับจังหวะเอาเด้อ สมมุติว่า ใครร้องเพลงสุดท้ายนะยูริใช่ไหมร้องจบเนาะ อ่ะ ยูริร้องจบค่ะ เชิญเคาน์เตอร์เตรียมพญา
พี่น้องเอ๋ยโตเกียวมิวสิกลองเพลงลำน้ำสมัย แต่บ่ไล่ลืมทีมหมอลำดอกพื้นบ้าน แต่บ่ได้ลืมทีมพื้นบ้านดอกอีสาน สืบตำนานเอาไว้ให้พี่น้องได้มวนน้ำ มาเด้อพี่น้องมาฟังลำลูกสีลองออกมาฟอดดอกใส่กันสะแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆ ยิ้มไปยิ้มไปไม่รับทิปไม่รับทิปไม่รับทิป
ช่วงนี้นำพาพ่อแม่พี่น้องขอสู้ช่วงเตยล่าฟอดมันมาน้ำกันกับลูกหลานทีมงานโตเกียวมิวสิกในช่วงสุดท้ายท้ายสุดกันละกันครับ
เตรียมไว้ ตรงนี้นะ อีกรอบไหมคะ โอเคอีกรอบหนึ่งค่ะ ประมาณนี้นะเตรียมพอบทคนไก่จะลงไฮวายพร้อมกันไฮท้าจังหวะพญากระท่องดีๆ เดี๋ยวดูก่อนดูไอ้นี่ก่อนนะ ครับ ไปจ้า ใช้คำว่าช่วงเตยมวนๆแต่บอกเรียกว่าเตยล่าพอล่าแล้วมันก็ติดไปแล้วเนี่ยอุ้ยมันติดจบแล้ว
พี่น้องเอ๋ยโตเกียวมิวสิกลองเพลงลำน้ำสมัยแต่บ่ไล่เรื่องเทียมหมอลำพื้นดอกอีสานเสือบตำนานเอาไว้ให้พี่น้องได้มวนน้ำมาเด้อพี่น้องมาฟังลำลูกสิลองออกมาฟอดดอกใส่กันซะแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย ในช่วงนี้นำพาพ่อแม่พี่น้องขอสู้ส่งเตยบนม้วนกับลูกหลานทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกในช่วงนี้กันแล้วกันครับ
โอ้ย ได้ตรวจเนาะ
เตรียมนะเตรียมนะเตรียมนะ เตรียมไว้เลย อันนี้ขยับได้ตามจังหวะเพลงเลย โอเคค่ะประมาณนี้แล้วก็จนกว่าจะ เกิดเสร็จเนาะเกิดเสร็จแล้วค่อยล่ำไปน้ำตั้งลำดิบใจเริ่มรับดิบใจโอเคบอ
ไม่เอา ทีเดียว ทีเดียว
ยิ้มส่งซิกให้กับอันนั้นก่อน
ไม่ใช้คำว่าเต้ยลานะเพราะว่าไม่เอาคำว่าเต้ยลา
ใช่ไม่เอาคำว่าลา
เพราะว่าคนจะลุก
ถูกต้องคนจะกลับห้ามใช้คำว่าเต้ยลาห้ามใช้คำว่าช่วงสุดท้ายไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมเพราะว่า
อย่าให้เขารู้ว่าเราจะส่งตอนไหนเข้าใจไหม
ใช่เพราะว่ามันมีผลต่อการขายเครื่องดื่มมัน
ใช่ ห้ามบอกว่าจบตี 2ห้ามบอกว่าเหมือนเวลาแล้ว
ใช่
บอห้ามเบ้าเด็ดขาด
ไม่ควรจะพูดว่าวันนี้ไปเลิกกี่โมงเพราะว่ามันทำให้คน
ใช่
กับเวลาตัวเองมัน
บอกไปเลย7 โมงเช้า8 โมงเช้าบอกไปเลย ห้ามบอกว่าตี 2ห้ามว่าเตยล่าช่วงสุดท้ายสิไปแล้วเด้อห้ามเบ้า
ประมาณนี้
อ่ะ